ห้องเรียนยังไงที่ไม่น่าเบื่อและเด็กๆอยากจะเรียนพาไปที่เพชรบุรีดูวิธีการเรียนการสอนแบบนี้ครับ
แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่อายุมากหน่อยตั้งแต่ผม
โอ้โฮ
<laughs> ขึ้นไปอ่ะต้องรู้จักคนเมื่อกี้นี้นะฮะแหมมีมีจรมีหนวดแบบนี้พี่เป้าสายันสัญญาแต่งตัวเลียนแบบพี่เป้าสายันนะฮะ
ครับ อา ดูก็รู้
ถูกต้องเลยคุณผู้ชมครับน้องๆหนูๆไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่จะบอกว่านี่เป็นวิธีการเรียนการสอนแบบใหม่ฮะแต่งแฟนซีคอสเพลย์ครับสร้างสีสันและนี่คือวิชาดนตรีไทยครับ
เออน่ารัก
เหรอ
โอ้
นี่อะไรอะ นางเอกลิเกเหรอ?
ยาย่ายาย่าก็มาพี่เป้าสายันก็มาหน้ากากยาย่าไง
นี่ยาย่าเหรอ
อ๋อ
คุณครูณัฐพลม่วงทองพร้อมกับคุณครูเอกลักษณ์ขาวผ่องครับสอนวิชาดนตรี
อ๋อ เสกโล
ของนักเรียนชั้น
พี่เสก
โซ
มสามอันนี้พี่เสกโลโซพี่เสกก็มาครับแล้วคุณคิดดูถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเรียนมีคุณครูมาสอนแบบนี้
ครับ
เออมันก็
จะไม่อยากเรียนหรอ
เออ
เออ
ถูกไหมเราอยากจะเรียนมากๆแน่นอนนะครับเด็กๆตั้งใจมากอ่ะเปิดใจคุณครูณัฐพลเล่าถึงสิ่งที่คุณครูเขาทำครับ
การสอนในรูปแบบอย่างนี้นะครับ เราก็เน้นความสนุกสนานเพื่อจะให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนในออนไลน์ นักเรียนที่หายจากระบบไปนะครับ บางคนไม่อยากเข้ามาเรียนออนไลน์ เราเข้าใจผู้ปกครองเข้าใจนักเรียนนะครับ บางคนผู้ปกครองพร้อมที่จะให้นักเรียนเรียน แต่นักเรียนไม่พร้อม แต่บางคนผู้ปกครองไม่พร้อมเลยนะครับ ก็ให้แจ้งทางผู้ครูประจำชั้นมาว่า ว่าไม่มีเน็ตนะครับ อะไรผู้ปกครองจะได้เข้าใจ แต่ที่เราสอนอย่างเงี้ยคืออยากให้นักเรียนสนุก แล้วก็เข้ามาสู่ระบบนะในการเช็คชื่อให้คะแนนได้ง่ายนะครับ ในการ
โอ้ชื่นชมเลยครับคุณครูสอนที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำเพชรบุรีนะฮะสอนแบบนี้เด็กๆจะได้เข้ามาเรียนมาเช็ค
เราต้องตื่น นะ พี่เสกก็ต้องตื่นมาสอน
ครับ
เนี่ยพี่เสกสอนตั้งแต่เมื่อคืน
ชื่อแล้วก็ได้ ความรู้ได้ความสนุกในการเรียนเมื่อกี้ที่คุณครูให้สัมภาษณ์แชมป์ถามว่าหนวดจริงใช่ไหมหนวดเคราจริงนะฮะคิ้วของคุณครูเมื่อกี้นี้ก็คือคิ้วจริงๆนะฮะ
อา เออ เข้มเชียว
โอ้โห
ไม่ได้แปะสติกเกอร์แต่อย่างใดแต่อัน
ดกดีเหลือเกิน
เออ
นี้ของปลอมอ่ะเอามาฝากกันกับวิธีการปรับตัวในการเรียนการสอนยุคโควิดระบาดแบบนี้ครับ
ครับ พ็อปแน่นมาก คุณผู้ชม